จี๊ดใจสาวจับได้คาหนังคาเขาเพื่อนสนิทแอบจีบแฟนเธอ นอนข้างๆยังทำได้ลง หลายครั้งนะคะที่ความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนอาจมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางค่ะ ซึ่งในบางครั้งนะคะ เราก็คงจะประจักษ์กันแล้วว่าคนใกล้ตัวนั่นแหละร้ายที่สุด เช่นเดียวกับกรณีนี้นะคะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปฟังเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอได้ออกมาเผยภาพการจับได้คาหนังคาเขาว่าเพื่อนสนิทที่เธอไว้ใจนั้นอาจคิดไม่ซื่อกับแฟนหนุ่มของเธอค่ะซึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ เว็บไซต์ Daily Star รายงานว่าเอมมี่หญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์คลิปหลักฐานลงบน TikTok ค่ะ ซึ่งในคลิปเผยให้เห็นขณะที่เธอกำลังนอนพัก โดยเธอได้นอนหันหลังให้กับเพื่อนสนิท ซึ่งเพื่อนสนิทของเธอกลับส่งข้อความผ่านทาง Snapchat ไปหาแฟนหนุ่มของเธอ ในลักษณะที่ใกล้ชิด สนิทสนมเกินกว่าจะเป็นเพื่อนธรรมดาธรรมดานะคะ ซึ่งจากภาพที่ปรากฏในจอโทรศัพท์มือถือของอีกฝ่ายพบว่าเพื่อนรายนี้ของเธอนะคะ ได้กดดูภาพของหนึ่งในผู้ติดต่อค่ะ ก่อนที่จะมีภาพเซลฟี่ของชายหนุ่มเด้งขึ้นมาค่ะ เพื่อนสาวเลือกที่จะส่งข้อความหาชายหนุ่มรายนี้ค่ะ ก่อนจะเซลฟี่ภาพของตนเอง โดยทำปากจูหน้ายูแบบน่ารักน่ารักไปให้อีกฝ่ายด้วยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะชายหนุ่มรายดังกล่าวแท้จริงแล้ว เป็นแฟนของสาวเอมมี่ ซึ่งเธอยังได้เขียนข้อความในคลิปว่าหล่อน Snapchat ไปหาแฟนของฉัน ซึ่งหลังจากที่เธอลงคลิปดังกล่าวค่ะ คลิปดังกล่าวก็กลายเป็นไวรัลเลยนะคะ มีคนเข้าไปดูเป็นล้านเลยทีเดียวค่ะ โดยชาวเน็ตต่างก็เห็นใจเธอนะคะ ซึ่งหลายคนพากันคอมเมนต์ไว้ว่าหล่อนถึงขั้นซูมหน้าตัวเองเพื่อที่คุณจะไม่ติดเข้าไปในรูปนั้น ว้าว คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเสียใจด้วยนะคนสวย เธอไม่สมควรต้องมาเจออะไรแบบนี้เลย คอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่ากฎข้อหนึ่งคือห้ามให้เพื่อนมาเจอกับแฟนหรือคนรักเราเลยเด็ดขาด คอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่านี่เป็นการแทงข้างหลังอย่างไม่รู้ตัวมากที่สุดที่ฉันเคยเห็นออกมาเถอะหล่อนไม่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนของคุณแล้ว ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยู่ในเหตุการณ์แบบหญิงสาวคนนี้ เพื่อนๆจะมีวิธีการจัดการเพื่อนสุดแสบรายนี้อย่างไรบ้างคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ